สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับ วันนี้โอมีของแต่งของโตโยต้ามารีวิว เป็นตัวใหม่ล่าสุดปี 2022 เลยนะครับ ตัวที่อยู่ด้านหลังของโอเนี่ยเป็นตัว 2.4 Z Edition ตัว NT นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นแต่ว่าที่เห็นเนี่ย มารีวิวเนี่ยก็คือมันมีชุดแต่งประกอบเข้ามาด้วยนะคะ เป็นตัวที่ชุดแต่งแท้ของ Toyota นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวโอจะพามาดูทีละชิ้นเลยนะครับ ตามมาเลยครับ มาดูชิ้นแรกเลยนะครับจะมีสเกิร์ตหน้านะครับ สเกิร์ตหน้าเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ สามารถสั่งได้นะครับ แล้วก็จะมีการตัด สีดำสีแดงเพิ่มเข้ามานะครับ เพื่อเป็นการที่มันจะได้ดูโดดเด่นมากขึ้นนะครับ ด้านข้างดีกว่าครับ ด้านข้างของตัวนี้เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีแค่สเกิร์ตข้างใช่ไหมครับอ่ะแล้วเราดูสเกิร์ตข้างก่อนนะครับสเกิร์ตข้างเนี่ยก็จะ มีตัวตัดเหมือนกันนะครับ ก็คือดำแดงนะครับ แต่ที่มันโดดเด่นเข้ามาเลยสำหรับชุดแต่งตัวนี้นะครับ จะมีสติกเกอร์เพิ่มเข้ามาทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับสำหรับติดประตูทั้ง 4 บานนะครับ แต่ที่อันเนี้ยมันยังดู ไม่เด่นชัดเท่าไหร่เพราะว่าสติกเกอร์เนี่ยมันยังไม่แห้งนะครับ เราเลยยังไม่สามารถแกะออกให้ดูได้นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมีภาพประกอบให้ดูสีสันของมันนะครับ ว่ามันสวยงามและตัดกับรถมากแค่ไหนนะครับ ส่วนถัดมาสเกิร์ตด้านข้างเนี่ย มันก็จะยาวมาถึง ตัวรถด้านหลังด้วยนะครับสเกิร์ตข้างเนี่ยนะครับมันจะเชื่อมถึงตัวกระบะท้ายเลยนะครับนี่ คือเรียกได้ว่ามาทั้งชิ้นเลยดีกว่า ส่วนสติกเกอร์นะครับ นอกจากมาตรงนี้แล้วนะครับ ก็ยังยาวมาถึงกระบะท้ายเลยนี่ สวยงามถ้าเกิดว่าเราถอดสติกเกอร์ตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยครับว่ามันเด่นมากๆนะครับ ตัว NT ตัวนี้เนี่ยจะยังไม่มีไฟท้าย LED นะครับ แต่ไม่ เราสามารถเปลี่ยนได้ แต่วันนี้โอจะมารีวิวตัวสเกิร์ตก่อนนะครับ มาดูสเกิร์ตหลังครับ สเกิร์ตหลังก็จะดูเท่เป็นมิติเป็นสีตัดดำแบบนี้นะครับ โอเค ได้เห็นชุดแต่งไปแล้วนะครับ ว่าชุดแต่งทั้งหมดเนี่ยเป็นแบบไหนและมีความสวยงามยังไงนะครับ แต่ลูกค้าท่านไหนนะครับถ้าอยากเอาไปแต่งเพิ่ม แนะนำนะครับ คือที่แต่งเพิ่มออกมานิดหน่อยก็จะสวยแล้วก็คือไฟนะครับ ลูกค้าอาจจะไปเปลี่ยนไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ติดไฟตัดหมอกเข้ามานะครับ ลูกค้าอาจจะอยากรู้แล้วว่าถ้าอยากได้แบบนี้เนี่ยเงื่อนไขนะครับมีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ ก็คือ ขอให้ลูกค้านะครับ มีรถคันเก่ายี่ห้ออะไร ผ่อนมาแล้วเกิน 2 ปีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าไม่เคยมีรถเลยนะครับ แต่เป็นรถคันแรกเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทนะครับทำงานเกิน 2 ปีนะครับ ก็ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนเนี่ยไม่เข้าเงื่อนไขตรงนี้เลย แต่อยากได้ชุดแต่งแบบนี้ อยากได้ชุดแต่งแบบนี้แต่ไม่อยากใช้เงินออกรถอย่างเงี้ย ยังไงก็ลองโทรคุยกันมาก่อนได้นะครับ บางทีโออาจจะช่วยอะไรได้นะครับ ส่วนอาชีพพ่อค้าแม่ค้า รับเหมาขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือขับรถสาธารณะอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถซื้อได้นะครับ ลองโทรคุยเข้ามาก่อนนะครับ เพราะว่าบางเคสบางเงื่อนไขเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้เงินดาวน์แล้วก็ชุดแต่งแบบนี้ไปนะครับ ยังไงนะครับโอขอฝากช่องนะครับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับ แล้วก็ตากล้องนะครับ TOYOTA ON AIR นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ อยู่ใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้นะครับ มีอะไรสามารถโทรมาปรึกษาเราสองคนได้นะครับอ๋อและอย่าลืมนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่ติดแบ็คลิสต์นะครับ อย่าเพิ่งถอดใจนะครับ สามารถโทรมาสอบถามเราสองคนได้นะครับ เราจะมีเทคนิคในการช่วยเหลือท่านนะครับ ยังไง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และไม่พลาดแคมเปญใหม่ๆนะครับ รอชมของดี EP ถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรอชมคลิปถัดไปนะคะ